ครับ
หลวงไก่
ทำผมนิดนึงทำผมก่อน
ล้านเศร้า มา เอาผลิตภัณฑ์อาหารเสริม
สำหรับโรคค่ะเซอร์นิตินค่ะ
เซอร์นิติน
ตัวนี้ครับ
เซอร์นิตินค่ะ
มาให้นารอบกินมาให้ ผมกินมา สองชุดแล้ว โอ้สุดยอดเลย คือว่าผมเองเนี่ยมีปัญหา เรื่องไต ทำถาจะไม่ดี มีปัญหาเรื่องตับทำถาจะไม่ดี มีปัญหาเรื่องเบาหวานความดัน แต่ว่า ตอนนี้หลังจากที่นารอบกินไปกี่ชุดอะสองชุด
สองชุดค่ะ
อัศจรรย์ที่เกิดขึ้นถึงผมคนที่ผมไม่เชื่อได้อยู่แล้ว ก็คือ ในเรื่องของความดัน ถึงหมอบอกนารอบว่านารอบความดันเหมือนเด็กอายุ27
ใช่ค่ะ
คือความดันแบบความดันดีมากๆกันแต่ว่าจริงๆผม
ความดันดีมาก
ไม่ได้อยากจะบอกว่า ผม
นี่ก็จะ
แค่อยากจะบอกว่า ข้องต่างๆเราเนี่ยถ้าเกิดใครไม่มาสัมผัสด้วยตัวเองกันจะไม่รู้สุขภาพของเราอะพี่น้องครับ มันสุดยอดอะ
คือมาซ่อมแซมอ่ะซ่อมแซมคือคนเรา
มาซ่อมเซลล์พวกซ่อมแซมเซลล์ต่างๆที่ซึกรอที่เสียไป
เซลล์ ใช่ครับ
คือเอาวันนี้ว่าเหมือนอย่างผีอะผีแคทผีแคทผี ถึงไม่รู้ว่ามันหายไปตอนไหนอันนี่คือสำคัญอะคือไม่รู้ว่ากูแคทได้ไปตอนไหนไม่รู้ แล้วก็เบาตัวเบาวิว
คือเรียกไงพี่เมื่อเรารับไปกินยาสมุนไพรอะ ไอ้นี่ครับเปรียบเสมือนสมุนไพรครับพอสกัดจากเกสรดอกไม้ไม่ได้มีเคมีเจือปน
คือไม่ได้มีอะไรที่เป็นเคมีเลย
ใช่ครับ
ผมเองเนี่ยท่านผู้ชมน้องๆเด็กๆทุกคนครับผมเอง ผมแค่มีความรู้สึกว่า ผมอยากบอกกัน คือ ผมจะไม่ยอม ให้เกิดโรคเลยมารักษา ผมได้ไป ตรวจเลือดมา ไปตรวจร่างกายอะนุ่มผีอะนี่นุ่มกินอะไรใช่ไหม
กินเลยครับ
อาการของนุ่มบอกกินพบอะไรเจออะไรก่อนเพื่อน
ไต
นี่แสดงว่านุ่มมันเริ่มมีปัญหาเรื่องไต
ใช่ครับใช่พอผมนี่เวลาเยี่ยวเราจะรู้เลยว่าเราผมเยี่ยวเป็นฟองเยอะมาก คือสงสัยไปเยี่ยวใส่เยี่ยวเป็นฟองมากจังวะก็เลยไปหาใน Google มันจะบอกว่า เมื่อโปรตีนนะมันรั่วลงไป โปรตีนรวมไปในไตมันเป็นอาการเริ่มแรกของโรคไตอักเสบเรื้อรัง
อืม
โอเคแล้วนะ
อืม
ว่าพันนั้นจริงๆนะเออผมก็เลยเนี่ยพอกินวันแรกเลยคืนแรกเลยยกขึ้นด้วยเช้าเหี่ยวออกมา ไม่เป็นฟองครับแต่ว่าเป็นสีแดงเหมือนกับเลือดแต่ว่าจางๆว่าเลือดอ่ะมันไม่แดงมันสีชมพูเข้มนะ
ผีตอนไหนกันเหยียวเหมือนลาว
อ่า
ซี่เหมือนลาว
เมื่อเลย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 
เหยียวมันซี่เหมือนลาวเลย
เมื่อเลยเมื่อเลย
ออกมาเลย
แล้วปวดแบบว่าเวลาจะเหยียวออกกันไอ้ยาปวดแบบว่าปวดที่หน้าทองใต้เดือนปวดหน้าท้องน้อย
อ่าเมื่อเลย ครับครับใจ
แต่มันจะเป็นอยู่ประมาณสักวันสองวันนะ คือจริงๆใครก็แล้วแต่นะครับท่านผู้ชมที่ไปทานเซเลตินเนี่ย
อืม
ต้องทนนะ
อ่าอืม
ต้องอดทนนี่บอกก่อนได้เลยแล้วก็ เขาไม่ใช่ยาเทวดาไม่ใช่ยาไม่ใช่สิ่งที่แบบว่าไม่ใช่สิ่งมหัศจรรย์ของโลกที่พอกินปั๊บต่อเช้าให้เลย
อืม อืม
ไม่ใช่
โชว์โฟลิติน
ใช่ มัน
แบบนี้เลยค่ะนี่คือโฟลิติน
นี่ เนี่ยตังยังหน้ากลองเลย ไม่ใช่ ไม่ใช่ยาวิเศษที่ว่ากินปั๊บ ให้ปั๊บ เนี่ยในจำนวนที่ตังอยู่ตอนนี้ท่านผู้ชมครับ ผมกินถูกตัว
อืมอืมอืม
นะ บางคนไม่จำเป็นต้องกินเท่านี้ก็ได้เอาเหลือให้มันเข้ากับตัวโรคของตัวเรากันครับที่จำเป็นต้องกินนะ คือจริงๆตอนเนี้ย อันเนี้ย พี่ว่ามันใช้ได้ทางป้องกันและรักษา
ใช่ครับ
ต้องใช้คำว่าใช้ได้ทางป้องกันและรักษา
ป้องกัน
คือป้องกันว่า เมื่อผีเนี่ยผีบอกล้านว่าผีคลาดเรื่องการจะต้องไปหนังฟอกไต
อืม
คือผีคลาดนะนุ่ม ซึ่งผีปกติทำบุญกับ ผีทำบุญกับคนฟอกไตมากที่สุดเลย
อืม
พอเจอคนฟอกไตจะทำบุญเจอคนฟอกไตนรก
กลัวกลัว
คือนรกจะได้แบบแล้วซึ่งอธิษฐานไงว่า เราอย่าเป็นนะเราอย่าเป็นนะคือคลาดหมากัน
อืม
เปิ้ลก็บอกว่า ไม่มีทางเลยถ้านรกกินตัวเนี้ยไม่มีทางไม่มีทางจะไม่เห็นการฟอกไตเกิดขึ้นเอาเหมือนพอหนองไก่เนี่ย
ครับ
พอหนองไก่ก็เริ่มฟอกอะไรยังอะตอนนั้น
ไม่ครับคือหม้อใจฟอกแต่ว่าผมไม่ฟอก ถึงไงกินไป แค่ชุดครึ่ง
ตอนนั้นขาไตอยู่ที่ประมาณ7 6 7แล้ว
คือ คือพอนี่เป็นไตบวมครับไม่ใช่ไตแห้งคือไตมันจะมีสองแบบมีไตแห้งกับไตบวม
อืมอืม
ซึ่งขาไตก็อยู่ที่ประมาณ7 ถึง 8แล้วครับมันเกิน limit ไปแล้วครับมันเกิน limit ไปอ่ะ
อืมอืมอืม
ถึงว่าที่ถ้าว่าต้องฟอกแต่พอฟอกปั๊บมันต้องฟอกตลอดชีวิต คือไตเนี่ยต้องฟอกจนนู้น
เพราะถ้าฟอกเราต้องฟอกเลย
คือถ้าฟอกแล้วฟอกตลอดชีวิตเลยครับฟอกจนตายนะครับ
โอ้ตายแล้ว
คือเรื่องตรงๆซึ่งมันทรมานตั้งแต่ไปแต่มาตอนนี้พอ จาก
กิน
7ตอนนี้เหลือ 0.6 ขาไตของ
ขาปกติ
ครับขาไตของคนต่อไปก็อยู่แต่0.6 0ว่าแต่ย้ายถึงหนึ่ง หรือว่า ย้ายเหล็กหนึ่งมันนำหน้าได้ไหม
แต่ถึงนึงมันนำหน้านี่เรียบร้อยแล้ว
ครับหนึ่งร่องอะไรมันจะเริ่มแย่
คือ ของผม0.4549ประมาณนั้นนะครับ 0.4549
ครับ
ยังไม่ถึง6เทียยังไม่ยังต่ำว่าขาเฉลี่ยของมนุษย์ทั่วไปของในวัยคือเขาจะตั้งอายุไว้กันแล้วน้องไก่
ใช่ใช่ครับการเฉลี่ยทั่วไปของมนุษย์ ครับ
ว่าถ้าอายุคน50กว่าเนี่ยขาเฉลี่ยของไตคนจะอยู่ 1.06 ไม่ใช่ .06
จุดศูนย์หก
.05 06อันนี้ของคนวัย50กว่า
ครับ
แต่ของผีอันไตอันกลับไปอายุเท่ากับเด็ก
อืม
30-40จ่ายเพราะว่าผีคงจุด45หรือ49ผีจำไม่ได้
ครับ
แต่มันมีอยู่ในใบนั้นอะในใบที่
เอาไปตรวจ
ใบตรวจอะใบตรวจเหลือที่มีมา
คือจริงๆเรื่องนี้พี่เอกถ้าเราเล่นกันนี่ก็เรียกกับแพทย์ทางเลือกเป็นแพทย์ทางเลือกคือเล่นว่าแพทย์แบบว่า แพทย์ทางเลือกแบบแพทย์ชาวบ้านนั้น
อืมอืมอืม
คือกลับเรากลับไปเลยแบบ เหมือน
เออ
สมุนไพรอะนะแต่ถ้ากินสมุนไพรก็
ใช่ใช่ มันไปสร้างไปซ่อมแซมเสริม
ไอ้นี่มันผ่านการสกัดกันแล้ว
สร้างเซลล์
การสกัด
ในร่างกายคือร่างกายเราเนี่ยพอถึงเวลามันก็แก่มันก็ไปตามเวลา
ใช่ค่ะ
อืมใช่ใช่
ตามวัย
คนที่เป็นโรคก็เกิดจากเซลล์เสื่อม
คือ เซลล์มันเสื่อม
เออเซล
อวัยวะทุกอย่างทางภายในภายนอก
คือตัวเนี้ยผีมีความรู้สึกว่า มันมาถูกทางอ่ะนุ่มมัน มาเสริมสร้างซ่อมแซมเซลล์ที่ชำรุด
ครับ ใช่ใช่ใช่
อ่าใช่
มันไปเติมไม่เต็มมัน
ครับ
แต่นั้นเลยแมวทรมานวันกินวันแรกกันแต่ว่าข้องอารมณ์เนี่ยที่เอา feedback เร็วมากมาพอ
เร็วมากค่ะ 2 วัน
กินปั๊บ เจอเลย
ใช่ค่ะเร็วมาก
อาการได้ที่เรามีเจอเลยอ้อไอ้นี่ยังเหรอผีอ่านหนังสือผีไม่ได้แหวนนะ
อ่า
อืมเอาแต่เรนนี้ใส่ไว้แล้วใช่ไหม
ใส่แหวนอ่าน
ครับ
นี่อ่านหนังสือไม่ใช่แหวน
เออแต่ก่อนใช่แหวน
อืม
ๆมันจะช่วยในเรื่องของสายตา
ใส่ตาสั้นหรือยาวพี่
ยาว
อืม
บำรุงสายตาด้วยค่ะคนที่เป็นต้อกระจก
อืม
ใส่ไม่ต้องใส่แหวนเลยอ่านหนังสือ
ต้ออะไรแบบเนี้ยตา
พี่กินนี่คือทั้งชุดเลยเกาขวดเกาปุกเลยทั้ง
กินถังเม็ดเลยอย่างถูก
ว่าเลยค่ะ
มา
ทุกอย่างเลย
ตัว
นุ่มนุ่มคือเนี่ยไอ้ตัวนี้
ถึง
กินทุกตัว
ไม่ ใช่กินถูกตัวอย่างเดียว
ครับ
บางตัวเบิร์น2 เม็ด3 เม็ดเลย
อื
คือ
ม
กูเอาไว้แบบ ชนิดว่ากูล้างผายเลยอ่ะ
อ่าอ่าอ่า
แต่ก็ ในความสัตย์จริงนะตอนนี้กินไปแล้วสองชุดแล้วนะ
อืม
สิ่งที่เคารพ และก็เชื่อยึดมั่นต่อเขาเนี่ย
ครับ
สองอย่างแหละตอนนี้
ครับ คือ
ตรงอื่นนั้นยังไม่100%
ครับ
ความด
อืมั
นที่หมอบอกผีว่าผีมีภาวะเสี่ยงความดันสูงแล้ว
ครับ
ซึ่งผีกระทั่งมาต้องทำยังไงอะหมอต้องออกกำลังกาย
อืม
แล้วก็ต้องลดเค็ม ลด ออกกำลังกายคือสำคัญแต่ว่ามันจะมียากินลดความพอหลังจากมันสูงถึงพิกัดมันเนี่ยต้องมากินยาลดนะ
อืม ครับ
ต้องกินยาลดความดัน
ใช่ค่ะ
อืม
ต้องกินยาแก้ความดันสูงอ่ะพูดง่ายๆนะตอนนั้นนะ
อืมอืมอืม ครับ
ตอนนี้ความดันผีหมอบอกว่าเท่ากับเด็กอายุ27
ยังไง แต่ว่าไม่ใช่ว่าให้เขาเชื่อนุ่มคือต้องลองดูตัวเองอะ
อืม
คืออันนี้แต่อันเนี้ยผีเชื่อว่าไอ้นี่แน่นอน เชื่อว่านี่แน่นอน
ครับ
ซึ่งก็ขาของไตก็เชื่อว่าไอ้นี่แน่นอน
อืม
และก็น้ำตาลผีเชื่อสามอย่างพอน้ำตาลผีก็แบบ คือ ผีฟังว่าเอ๊ะทำไมพอกับแม่ไม่เคยให้สมบัติได้เราไว้เลยนะในความรู้สึกของตัวเองนะว่า
ครับ
คือพอเราก็คนลำบากกันนะแม่ก็ลำบากกัน
อืม
ซึ่งกันนึกในใจว่าแม่ก็เคยพูดว่าแม่ว่าเออน่าบอกว่าของกูเดี๋ยวกูให้มึงนะต่อไปอะ
ซึ่งแกได้
มรดกมรดก
ต่อไปนะ มันจริงไงกันแล้วเริ่มอีมาแล้วอ่ะ
อืมเหมือนกับผมเนี่ยมรดกกันก้องพอนิ้ววลานแมนบอกว่า
อืม
ได้ทั้งกูเลย
บอกได้ทั้งกูเลย
ได้กูเลยบอกว่าลานมรดกว่าลานแมนบอกว่า
ซึ่งกล้องผีอะ ไปตรวจเนี่ยที่เข้าโรงพยาบาลรอบล่างเนี่ย
กับ
หมอบอกว่า เอาแล้วผมจะมีโอกาสเป็นเบาหวานไหมหมอจะบอกเขาบอกหรอ จะเป็นเบาจืดเลยเหรอ
<laughs> คือมันไม่มีแล้วไม่มีโอกาสเลย
น้ำตาลมันแค่70ว่าเอง
เออ
70-80
ซึ่งนี่ก็ถามเราอะมันต้องกินไปตลอดชีวิตไหม ยาพวกเนี้ย
ไม่ต้องค่ะไม่ใช่
ไม่ใช่ยานี่ก็ไม่
เออเออ
ยาค่ะ
ได้ยา
ไม่ใช่ยาตัวทีไอตัวเนี้ยไอตัวอาหารตัวเนี้ย
ตัวนี้ คือถ้าคนที่เป็นโรคอะค่ะถ้าคนที่เป็นเหมือนเป็นความดันเป็นอะไรอย่างแค่1
สารเนี่ย
ถึง 3 จุด
กินพอมันปรับตัวของมันแล้วก็ทีนี้ก็ต้องรักษามันไว้เลย
ปรับตัวได้ รักษาดูแลใช่
อ่าใช่ใช่ใช่ต้องรักษา
รักษาก็เหมือนเรากินข้าวอะค่ะทำไมเราต้องกินทุกวันอะไรแบบเนี้ยค่ะตัวนี้ก็เหมือนกันเหมือนพอเราให้จากที่โรคที่เราเป็นซึ่งเราก็กินแค่สักขวดสองขวดแบบเนี้ยค่ะบำรุงร่างกาย
พอเหนื่อยเลยก็เติมเข้าไปสักนิดหนึ่ง อืม
หากสมมติว่าเลือดเลี้ยงสมองไม่พอเอาก็กินตัวของมันเพราะว่ามันจะ
เออ
ใช่ค่ะ
มี เขียนอยู่แล้ว
มีเฉพาะตัวของมัน
แค่พอตัว
อ่า
เพราะลำไส้ก็กินตัวนี้
ค่ะ
อ่า
ตับก็กินตัวนี้เนี่ยมันไล่อย่างแต่สำหรับผีนะ
อ่า อ่า อืม
อันนี้เราพูดกันในนามว่าเดี๋ยวบางคนว่าโอ้ได้เลยก็ใจมึงอย่างตั้งซื้อล่ะมึงก็เลยพูด
เออเออ
อืม
ได้ผีหวานะ วันหนึ่งคนมี30 ล้านมี100 ล้านมี1,000 ล้าน
อืม อืม
ผีต้ามที่ผมไปนอนโรงพยาบาลนั้นข้อตังเผื่อมี2 ล้านว่าข้อให้
อืม
อืม
ใช่ค่ะ
อ่ะ
ไม่สามารถนั่นได้
คนข้ออย่างเดียวคือข้อไอ้กูให้ไม่มีใครข้อตั้งเผื่อไม่20 ล้าน
เออ เออเออเออ
อืม
เพราะฉะนั้นผีท่ามเนี่ยว่าผีทำงานมาวันเนี้ยผีได้ตังมาวันเนี้ยแต่ซึ่งผีเอาไว้รักษาตัวผีในโรงพยาบาลเหรอ
อืม
ไม่ใช่เลย
ไม่ใช่
ก็ไม่ใช่เพราะฉะนั้นเนี่ยผีกาวาเนี่ยพอระบบในร่างกายของเราปรับเต็มที่แล้วก็ยังบอกกับเปิ้ลไว้ว่า เปิ้ลเนอร์ นะรอบถ้า มันให้ ทุกอย่างมันปรับครับปกตินะรอบข้อกินอย่างละเม็ดไปเรื่อย
อืม
คือกินถูกตัวเหลาเหมือนเดิมแต่กินมือ
ประคองมันไว้
ใช่ค่ะเพื่อ
ละเม็ด
อ่า
บำรุงร่างกาย
ก็เรียกกินไอ้นู่นอะไร
อย่าให้เกิด
อ่าอย่าให้เกิดเป็นการป้องกัน
คือตัวนี้มันจะมีสารอาหารครบเลยค่ะเหมือนเรากินข้าวจานหนึ่งบางทีสารอาหารเราได้ไม่ครบค่ะแต่ในตัวเนี้ย
อืม
คือบางเม็ดนี้คือมีสารอาหารเยอะมาก
นี่ตานี่
อืมอืม
เนี่ย
เออ
ใช่ไหมเห็นมันคืออะไรคือ
ผีเคยผีอ่ะ พอเปิ้ลเนี่ยตอนแรกอ่ะ ผีเคยอ่ะ
ครับ
เป็นเบาหวานมา16 ปีนะ
ค่ะ
อืม
แต่ผีก็ไม่เชื่อ
ครับ
คือเขาเป็นเบาหวานแล้วเป็นนักแล้วเป็น 16 ปีอ่ะ
ผมเห็นเลยเออเออเออ
16 ปี
ครับ
แล้วพอกินในนี้เสร็จปั๊บเนี่ยไปเช็คไม่หมอต้องเรียกลูกไปตามอ่ะ
อืม
ว่าพอกินตัวไหนว่าพอทำไมเลย
ว่า พอเกิดอะไรขึ้น
อืมอืม
ทำไมน้ำตาลมันให้หมดเลยอ่ะ
อืม
พี่ว่านะในร่างกายคนเนี่ยนะ
ครับ
ข้อสามอย่างอย่าให้เกิดขึ้น
อืม
คือสิ่งที่น่ารอบกลัวที่สุด คือหนึ่งไตอย่าให้เกิด
อ่า
สองเบาหวานอย่าให้เกิดสามความดันอย่าให้เกิดแล้วชีวิตคุณอยู่ไปตะ
ใช่
ใช่ใช่
ใช่ค่ะ
สามตัวนี้อย่าให้เกิด อย่าให้เกิดตอนนี้ นรบพ้นไปทางสามตัวแล้วนะ คือขาไตก็แค่0.49เกือบ5ไม่ถึง6ที ตั้มเอาไว้อยู่แล้ว น้ำตาลไม่เป็นแล้ว
อืม
ความดันจบแล้วก็ที่จริงนะเรามันปลอดภัยแล้วนะตอนนี้ ปลอดภัยแล้วต้อง ไม่รู้ว่าผีจะไม่ปล่อยเรื่อง ตัวเซนตินนี้ให้ออกไปจากชีวิตแล้ว
อืม
ให้มันเป็นส่วนหนึ่งของเราไปเลย
ใช่
และการสิ่งที่สำคัญคือผมอยากจะให้ท่านผู้ชม น้องๆเด็กๆใครก็ได้ซื้อให้ปอให้แม่กินน่ะ
ฟังเด็กเดียวที่ว่าร้องเพลงซึ่งมัน
อ้อพลังมี
พลังมีเยอะขึ้น
เนี่ยเราลองอะไรสักนิดสักนิด
พลังมี ไม่ใช่
นี่
ไม่เหมือนแต่ก่อนไม่เหนื่อย
เดี๋ยว
คือ
ที่
เพลงนู้นเพลงนั้นดัง
ความเร็วความ
เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะ
อะไรกล้วยอะไรกล้วยนั่น
พี่บ่าวคอยแรมกำลังมาแรงเลยตอนนี้พี่บ่าวคอยแรม
คือไปบับกล้วยเรมโอ้ดังอยู่เนียน
รองเรือ
อ่า
บับกล้วยเรมมัน
พี่บ่าวคอยแรมปลายแรมแรม
ดังอยู่คืนนุ่มวันนี้
เสียงคร
โร แน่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 
วญ จากสาวคนปากใต้
แน่
เคยนั่งเคียงที่ริมหาดทราย จำได้ไหมที่ปลายแหลม
นั่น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 แน่แน่แน่
เคยอะ อย่า
ถึงกายไกลสาวใจ พี่บ่าวไม่เคยไกลแรม เพลงรักฝากไปหอมแก้มรอใจแรมทุกเวลา
เน่เน่เน่
อันนี้เป็นคำพูดของผี
ครับ
ผีไม่ได้ทำธุรกิจ
ครับ
นุ่มผีไม่ได้ทำธุรกิจเรื่องตัวนี้
ครับ
แต่ผีต้องการให้คนอื่นสุขภาพเหมือนผี
อืม
อย่าเฮ้ไม่มีอะไรทรมานเท่ากับเวลาเจ็บไข้
ใช่
ไม่มีอะไรทรมานที่สุดเลยมี20 ล้าน30 ล้าน50 ล้านก็คือเวลาไข้นี่อยากให้ห้าอย่างเดียวนี่
ใช่
ผีอยากเห็นคนมันสุขภาพดีให้คนทุกคนสุขภาพดีเด็กๆที่แรกนั้นลูกบอกผอบอกแม่ให้ปอให้แม่เสือให้ปอให้แม่กิน
คือพีเอ็กมาบอกนี่ไม่ได้มีรายได้จากตรงนี้พีเอ็กเซอร์กินด้วยซ้ำ
ถูกต้อง
ใช่ค่ะใช่ค่ะ
เซอร์กินแล้วก็ ไม่ใกล้ไม่คือไม่ได้เป็นผู้จำหน่ายใกล้เองแต่ว่าแนะนำให้ไปซื้อกิน
เป็น
แล้วก็ผีจะอุทิศตัวเป็นวิทยาทานเลย
ให้ไปซื้อ ครับ
ผีจะไปเป็นวิทยากรเลย
อืม
ว่าผีกินแล้วผีรู้สึกเหมือนโดยที่ไม่ต้องจ้างกูนะ
ครับ
จะไปให้เลย
อืม
ไปให้เลยแล้วผีก็ไม่ได้ค่ายข้องนี้นะ
พอไปกินนี่กินอย่างเดียวไม่ใกล้
อืม
อยากบอกให้รู้อยากบอกให้รู้
วิทยาทาน
แล้วก็ ชีวิตผีเป็น เอาแบบนี้ว่าพี่ร้องเพลงมา3-4 ปีเคยเห็นกูมานั่งบอกไหมว่าอะไรตรงไหนกินดี
ไม่เคย
ไม่เคยค่ะ
เพราะของกูทำ
นี่ยืนยันได้เลย
ของผีนี่คือถ้าไม่ดีกูไม่แรงอ่ะแล้วกูไม่เอาเนี่ย
แล้ว แล้วกินมาจังเสียแล้ว
แล้วกูไม่พูดด้วย
ไม่เคยพูดไม่เคยยืนยัน
กูไม่บอก
แล้วก็วันนี้พี่เอก็ยืนยันว่าตุ่มทุกอย่างเม็ดเลือแต่เสือนิตินอย่างเดียว
ไม่กินเลยอย่างเดียวนี่เลย
เอาอย่างเดียวนี่แหละ
พอแล้วนุ่ม
ใช่ เห็นดูนะบางทีแกลงมา
พอ
ตอนนี้
ผีถ้าไม่มั่นใจจริงๆไม่ไหวอะไรก็ตามแต่
อืม
ท่านผู้ฟังท่านผู้ชมครับ
ใช่นี่
ไม่พูด